ไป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 มาเร็วๆมาเร็วๆมา พากันมาลูกมา ไปเร็วๆไป ไปเร็วๆไปเร็วๆมาทำไมนี่มาทำไมนี่มาทำไมนี่ กระรอกกระทิงมามามาถังถ่านหายไปไหนไม่รู้ไปไปไปน้องเฮงเฮงพาน้องไปลูกไปไปไปเฮงพาน้องไปเลย ไป ไปเร็วๆไปเร็วๆแม่เมื่อยแล้วเนี่ยไป ไปไปพากันไปลูกไป มาเร็วๆมาเร็วๆนำหน้านำหน้านำหน้า ไปไปไปเดินนำหน้านำหน้าไปหาตาตาเร็วเร็วเร็วหาตาตาเร็ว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 ไปทำไมนี่ มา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  ดูบรรยากาศยามเช้า สดชื่นมากเลย อากาศยามเช้านะคะ ยามเช้าที่ไร่แม่น้ำเพชร ที่ไร่ที่สวนที่นา นู่นอุ้ยนกพ่อนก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 กระยาง สองตัวด้วยพ่อสองตัวด้วยนู่นน่ะ โอ้อันนู้นมันไม่ใช่นกกระยางนะพ่อมันเป็นนกอะไร นู่นน่ะ นู่นน่ะ มันสองตัวนะอีกตัวนึงสีขาวอีกตัวนึงไม่ใช่สีขาว นกปากอ่าวนี้ นู่นน่ะเห็นไหมคะนู่น เราเดินไปใกล้ๆเขาคงจะหนีเราเนาะ ตัวใหญ่ใหญ่เลยเพื่อนๆมาหากินปลาในสระ นู่นน่ะเห็นไหมคะนู่นสีขาวๆ เดี๋ยวไปดูเวลาเขาบินขึ้นนะพ่อใช่ไหมพ่อมันทำไมไม่เหมือนกัน อุ้ยมันกินหญ้าด้วย มาเป็นคู่เหรอ โอ้ แล้วสีมันทำไมไม่เหมือนกัน น่ะเห็นไหม อุ้ยดูนนเพื่อนๆเห็นไหมคะนู่นนู่นนู่น เห็นไหมคะนู่นนู่น โอ้ยเดี๋ยวไปละไปละไปละ ไปละ มาหากินปลาลูกปลา เราก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นึกว่าสถานที่แบบนี้มันจะไม่มีมันก็มีเหมือนกันเนาะมาหมดเลย นู่นน่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยจ้า